สวัสดีค่ะจ้ามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูจ้ะต้มน้ำมะตูมจ้ะใส่น้ำตาลใส่ใบเตยด้วยจ้ะนี่ก็สิมาขูดเปลือกออกจ้ะ จ้ะนี่หน่วยบักตูมจ้ะ หน่วยสดๆร้อนๆลางคนก็ เอามีดขูดออกจ้ะ เพราะว่ามันสุกแห้ง จนมันสิแห้งแล้วจ้ะ น้ำบักตูมจ้ะ เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งคือกันเด้อจ้ะนี่กิน แล้วก็มีแห้งจ้ะ สูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะ ต้นไม้ใหญ่ๆงามๆจ้ะ นี่ก็สิมาล้างก่อนจ้ะนี่ ล้างก่อนขูดก็ล้างแล้วจ้ะก็ล้างน้ำเดียวนี่แหละจ้ะ จ้ะเราก็ต้องทุบก่อนจ้ะนี่ ทุบให้มันแตกจ้ะมันจังสิหอม จ้ะทุบเสร็จเรียบร้อยจ้ะ นี่จ้ะหน่วยบักตูมด้วยจ้ะนี่ จ้ะ ตอนนี้ก็ใบเตย หอมแซ่บจ้ะ ใส่น้ำตาลไปพร้อมจ้ะน้ำตาลกิโลนึงจ้ะ นี่ก็หมดสงอพโนอ้อยบางปะโอนมือเด้อนี่ ก็ดะใบเตย จ้ะก็สิใส่ต้มเด้อจ้ะนี่ ต้มแล้วก็สิหอมจ้ะนี่ ใส่ต้มซ้ำนี่ก็เริ่ม เหลืองงามแล้วจ้ะนี่ สูตรนี้เฮ็ดง่ายจ้ะบางคนเขาก็ต้ม ก่อนจ้ะ จากนี้เอาน้ำไปใส่น้ำตาลจ้ะอันนี้คือว่าต้ม ใส่เลยจ้ะ ต้มใส่ น้ำตาลเลยใส่ใบเตย เพิ่มความหอมจ้ะ น้ำตาลตะโนดเด้อนี่จ้ะนี่ จ้ะน้ำตาลตะโนด3 ขีดเด้อจ้ะนี่ใส่เพิ่มอีก เริ่มหอมจ้ะ แล้ว ต้มจนออกน้ำ สีเหลืองพุ่นละจ้ะ ใหญ่จ้ะ หน้านี่ก็น้ำมะตูมเด้อจ้ะเฮ็ดต้มเบิ่งจ้ะ ต้มน้ำมะตูมก็สุกแล้วจ้ะก็สิตักเอาตอนมันออกจ้ะ นี่แล้วแต่น้ำจ้ะ กรองเอาน้ำมะตูมด้วยจ้ะนี่ ต้มใส่น้ำใบเตย ก็สิตักใส่แก้วจ้ะ จ้ะ ต้มน้ำมะตูมมื้อนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งซำนี้ล่ะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ครัวบ้านโนนได้ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ